See the fire in our eyes, it's burning brighter. Let go of the fear and fly higher and higher.
โอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่กับ Non Nori เองนะฮะ วันนี้เราอยู่กับเกม Touch Monster for KakaO อีกเช่นเคยนะ โอเค วันนี้เราจะมาลุยหอคอยกันตั้งแต่ ชั้นที่1เลยนะ ชั้นที่1มันก็ง่ายๆ ไม่ยาก เดี๋ยวขอจัดทีมก่อน ยังไม่ได้ข้ามขีดจำกัดเลย ว่าขนนกมันไม่พอ นั่นเองนะ โอเคก็เริ่มเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค โอเค มาแล้ว โอ้ย แล้วแค่วิ่งหนีอีตัวระเบิด โอ้ย แค่วิ่งหนีตัวระเบิดจนกว่าบอสจะออกนะ อ้อ วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งไปเรื่อยๆ ตอนแรก ตอนแบบว่าตอนเล่นใหม่ๆก็ยังงงอยู่ เฮ้ยมันน่าเป็นยังไงอ่ะ โดนไอ้นี่ระเบิดตายทุกทีเลย โอเคมีตัวเล่นใหม่มาที่จะขอฟังนะก็คือ คู่หูนั่นเอง ถ้าคุณเทพแล้วคุณก็สามารถผ่านได้อย่างสบายสบาย ใช้ตัวเดียวผ่านก็ได้นะ โอเค ก็คลิปนี้ก็สั้นๆ2นาทีเอง เนาะ โอเค ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย ถ้า ยังไง เดี๋ยว คลิปหน้าจะมา สอนผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าที่ไม่รู้ข่าวเรื่องอัปเดตเกมนะ โอเค ผมก็ไม่ค่อยรู้มากแหละนะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย